สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอ ช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดูนะครับ เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังกันอย่างเมามันนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ต้องการจะดูหนังจริงๆนะครับ ไม่อยากฟังการสปอย ก็ข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้ครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go! สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาที่แขวนทีวีอยู่นะครับ ต้องรุ่นนี้เลย รองรับทีวีได้ถึง หกสิบห้า นิ้ว รับน้ำหนักได้ถึง ห้าสิบ กิโล ติดตั้งง่ายราคาไม่แพง เพียงอันละ สองร้อยห้าสิบ บาท พร้อมส่งฟรีทั่วประเทศไทย เพื่อนๆที่อยากสนับสนุนทางช่อง สามารถเข้าไปสั่งซื้อสินค้าได้ตามลิงก์ที่อยู่ในรายละเอียดของคลิปนะครับ สวัสดีครับ ผมจ๊ะนะครับ จากช่องเล่าหนังสตูดิโอ วันนี้ผมจะมาสปอยหนังเก่าให้ฟังเรื่องหนึ่ง เป็นหนังสั้นจากซีรีส์ The Twilight Zone ที่ออกฉายในปี สองพันสิบเก้า กับตอนที่ชื่อว่า The Comedian เป็นเรื่องราวของนักพูดตลกคนหนึ่ง เมื่อเขาได้เล่าเรื่องของใครบนเวที เมื่อเขาพูดจบลง คนคนนั้นก็จะหายไปแบบไม่เคยมีตัวตนมาก่อน แล้วเรื่องราวของเขาจะจบลงยังไง ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ แต่ก่อนจะไปฟัง ผมขอกำลังใจด้วยนะครับ คนละหนึ่งไลค์ หนังเปิดเรื่องมาที่ชายคนหนึ่ง เขามีชื่อว่าซาเมีย ซาเมียเขาเป็นนักพูดเรื่องตลกบนเวที อยู่ในคลับแห่งหนึ่ง แต่ว่ามุกตลกส่วนใหญ่ของเขานั้นมักจะแป๊ก คนดูไม่ค่อยหัวเราะกับมุกของเขา และเมื่อเขาลงมาจากเวทีมานั่งพักที่บาร์ด้านหลัง ก็มีเพื่อนสาวผิวสีที่เป็นนักพูดเรื่องตลกเหมือนกัน เข้ามาให้กำลังใจเขา เธอคนนี้มีชื่อว่าดีดี้นะครับแล้วดีดี้ก็ได้ให้กำลังใจซาเมีย เธอแนะนำว่าให้เอาเรื่องใกล้ๆตัว เรื่องง่ายๆมาพูด มันจะทำให้คนหัวเราะได้ง่าย แต่ซาเมียเขาไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับ เพราะว่ามุกตลกส่วนใหญ่ของเขา เขาจะให้คนฟังคิดตาม แล้วค่อยหัวเราะออกมา แล้วพอดีดี้เดินจากไปแล้ว ก็มีเสียงพูดจากชายคนหนึ่งที่นั่งข้างๆซาเมียดังขึ้นมา พอเขาหันไปตามเสียงนั้น เขาก็เจอกับนักพูดตลกในตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่ เขาคนนี้ก็คือเจซีวิลเลอร์ เจซีนั้นได้ออกจากวงการไป ทั้งๆที่ตัวเขาเองนั้นยังมีชื่อเสียงโด่งดัง แล้วซาเมียก็ได้เข้าไปหาเจซีแล้วก็บอกว่าเขาเป็นแฟนตัวยงของเจซี มีเจซีเป็นแรงบันดาลใจของเขา เขาก็เลยได้ขอคำแนะนำจากเจซีนะครับ เจซีก็บอกไปว่าให้ซาเมียเอาเรื่องที่ผ่านมาในชีวิตมาเล่า เพราะคนดูจะเข้าถึงง่าย เช่นเรื่องแฟน เรื่องหมาที่เลี้ยงไว้ เพราะคนดูส่วนใหญ่ไม่ได้สนใจความคิดของซาเมีย เขาสนใจแต่สิ่งที่ซาเมียจะนำเสนอออกมาเท่านั้นถ้าซาเมียอยากจะประสบความสำเร็จแล้วก็ก็ต้องกล้าที่จะทำลายข้อจำกัด แล้วเมื่อไหร่ที่ซาเมียเชื่อมโยงกับคนดูได้ เรื่องทั้งหมดก็จะหายไปตลอดกาล แล้วจะได้เสียงหัวเราะเป็นการตอบแทน แล้วคืนนั้นพอซาเมียได้ขึ้นไปพูดบนเวทีอีกครั้งเขาก็ใช้มุกเดิมๆของเขาคนดูก็ไม่ค่อยสนใจเหมือนเดิมมุกของเขาก็ยังแป๊กเขาก็เลยนึกถึงคำพูดของเจซีขึ้นมาเขาเลยเปลี่ยนเรื่องไปคุยเรื่องหมาของเขาแทนเท่านั้นแหละครับคนดูที่เงียบๆต่างพากันหัวเราะไม่ยอมหยุดไม่ว่าเขาจะยิงมุกอะไรเกี่ยวกับหมาออกไปทุกคนจะหัวเราะส่งเสียงเฮกันใหญ่ตัวเขาเองก็ยังแปลกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าเขามีรอยยิ้มบนใบหน้าแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนพอเขาพูดจบคนดูก็ปรบมือกันอย่างล้นหลามแล้วคืนนั้นพอซาเมียกลับมาถึงห้องพักเขาก็ต้องแปลกใจเพราะว่าหมาของเขาได้หายไปเขาก็เลยไปถามภรรยาของเขาที่กำลังหลับอยู่ภรรยาของเขามีชื่อว่าลีน่านะครับลีน่าที่สลึมสลืออยู่ก็บอกว่าซาเมียพูดถึงเรื่องหมาอะไรพวกเขาไม่เคยเลี้ยงหมากันมาก่อนซาเมียก็ยังงงกับสิ่งที่เธอพูดนะครับแต่ก็ยังไม่ได้คิดอะไรมากแล้วซาเมียก็ได้เล่าเรื่องโชว์ของเขาในคืนนี้ให้เธอฟังเขาบอกว่ามันเป็นโชว์ที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาเลยคนดูชอบใจหัวเราะและปรบมือให้เขาอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนวันต่อมาซาเมียก็เลยออกไปกับหลานชายของลีน่าที่มีชื่อว่าเดเวนทั้งสองคนไปช่วยกันปิดป้ายประกาศตามหาหมาซึ่งเดเวนเองเขาก็ยังงงนะครับเพราะว่าเท่าที่รู้มาเขาก็ไม่เคยเห็นว่าซาเมียเลี้ยงหมามาก่อนเลยจากนั้นทั้งสองคนก็ได้ไปที่บาร์เพราะซาเมียเขามีการแสดงในคืนนี้ระหว่างที่รออยู่เขาก็ได้แนะนำดีดี้ให้รู้จักกับเดเวนหลานชายของเขาเดเวนนั้นเขาก็อยากเป็นนักเล่าเรื่องตลกเหมือนกันแต่เขาไม่อยากจะเป็นเหมือนซาเมียเพราะซาเมียนั้นชอบมีมุกแป๊กๆอยู่บ่อยๆ แล้วพอได้เวลานะครับซาเมียก็ได้ขึ้นไปบนเวทีส่วนเดเวนก็ไปนั่งรวมกับคนดูแล้วมันก็เหมือนเดิมมุกของเขาทำเอาผู้ชมเงียบกริบทุกคนต่างพากันก้มหน้าเล่นแต่มือถือไม่มีใครสนใจฟังที่เขาพูดเลยรวมไปถึงเดเวนเองก็เหมือนกันเขาก็มัวแต่นั่งมองโทรศัพท์ซาเมียก็เลยเอาเรื่องของเดเวนหลานชายของเขาออกมาเล่าให้คนดูฟังแล้วเสียงหัวเราะมันก็เริ่มดังขึ้นทุกคนขำกันยกใหญ่ซาเมียก็ขยี้มุกของเดเวนต่อไปแม้แต่ตัวของเดเวนเองเขาก็ยังอดหัวเราะมุกที่ซาเมียกำลังเล่าไม่ได้แต่ว่าพอการแสดงจบลงเดเวนก็ได้หายไปจากโต๊ะที่เขาเคยนั่งอยู่ซาเมียก็ได้ออกไปตามหาหลานชายเขาไปถามดีดี้ว่าเจอเดเวนหรือเปล่าดีดี้ก็บอกว่าใครคือเดเวนเหรอเธอไม่เคยรู้จักมาก่อนจากนั้นซาเมียก็ได้ไปเดินถามคนแถวๆนั้นแต่ก็ไม่มีใครเห็นเด็กตามลักษณะที่เขาได้ถามถึงเลยเขาก็เลยจะโทรหาเดเวนนะครับแต่มันก็ปรากฏว่าไม่มีรายชื่อของเดเวนอยู่ในรายชื่อผู้ติดต่อในโทรศัพท์ของเขาเลยเหมือนกับว่าเดเวนไม่เคยมีตัวตนมาก่อน และพอกลับไปถึงห้องเขาก็เจอกับลีน่ากำลังนั่งดื่มกับเดวิดที่เป็นที่ปรึกษาทางกฎหมายของเธอคือลีน่าเธอมีอาชีพเป็นทนายความนะครับซาเมียก็รู้สึกหึงนิดๆที่เห็นทั้งสองคนอยู่ด้วยกันสองต่อสองแล้วเขาก็รีบไปถามลีน่าว่าเดเวนกลับมาหรือยังลีน่าก็บอกว่าใครคือเดเวนเหรอซาเมียก็บอกว่าเดเวนก็คือหลานของเธอไงแต่ลีน่าเธอก็บอกว่าเธอไม่มีหลานที่ชื่อเดเวนตอนนี้มันก็เหมือนว่าเดเวนนั้นไม่เคยมีตัวตนมาก่อนสำหรับเธอซาเมียก็เลยเดินไปที่รูปถ่ายครอบครัวนะครับที่เคยมีรูปเดเวนอยู่ในนั้นแต่ว่าตอนนี้รูปของเดเวนได้หายไปจากรูปครอบครัวแล้ว ซาเมียก็เลยเดินไปเข้าห้องน้ำแล้วก็คิดว่านี่ไม่เกิดเรื่องบ้าอะไรกันขึ้น แล้วเขาก็ได้เล่าเรื่องที่เจอกับเจซีให้ลีน่าฟัง แล้วเขาก็นึกถึงคำพูดของเจซีได้ ที่บอกให้เขาต้องกล้าทำลายข้อจำกัด แล้วเมื่อไหร่ที่เขาเชื่อมโยงกับคนดูได้ พอคนดูอินกับเรื่องของเขา เรื่องนั้นก็จะหายไปตลอดกาลนั่นก็เลยทำให้เขาเข้าใจเรื่องที่เกิดขึ้น ว่าถ้าเขาได้เล่าเรื่องของใคร พอการแสดงโชว์จบ คนคนนั้นก็จะหายไปตลอดกาลนั่นเอง ลีน่าก็ได้ให้กำลังใจเขา บอกให้เขาทำสิ่งที่เป็นความฝัน เป็นนักพูดเรื่องตลกที่มีชื่อเสียงให้ได้ เธอจะคอยเป็นกำลังใจให้เขาเอง แล้วคืนต่อมานะครับ หนังก็ได้แสดงให้เราเห็นว่ามันมีอุบัติเหตุที่รถยนต์ได้พุ่งชนป้ายรถเมล์ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับบาร์ทำให้แม่ลูกสองคนได้เสียชีวิตไปแล้วพอซาเมียขึ้นไปบนเวที มุกเก่าๆของเขาก็ไม่ทำให้ผู้ชมหัวเราะเหมือนเดิม ตอนนั้นเองเขาก็เหลือบไปเห็นนักพูดตลกคนหนึ่งที่ชอบแซวเขาอยู่เป็นประจำ เรื่องมุกที่แป๊กของเขา เขาก็เลยเอาเรื่องของนักพูดคนนั้นมาเล่าให้คนดูฟัง เสียงหัวเราะจากผู้ชมก็ได้เริ่มขึ้น ทุกคนหัวเราะกับสิ่งที่เขาได้เล่าให้ฟัง แม้แต่ตัวนักพูดคนนั้นก็หัวเราะไปด้วย และนักพูดคนนี้เขาก็คือชายคนที่ขับรถไปชนป้ายรถเมล์ที่ทำให้สองแม่ลูกได้ตายไป และพอการแสดงจบลง นักพูดคนนั้นก็ได้หายวับไปอีกคน แล้วตอนที่ซาเมกำลังเดินออกจากบาร์เพื่อจะกลับบ้าน เขามองไปที่ป้ายรถเมล์ฝั่งตรงข้าม ตอนนี้มันอยู่ในสภาพปกติ เหมือนไม่เคยโดนรถพุ่งเข้าชนมาก่อน และสองแม่ลูกก็กำลังนั่งรอรถเมล์อยู่ตรงนั้นด้วย ซาเมียก็เลยรู้ว่าถ้านักพูดคนนั้นได้หายไป เหมือนไม่เคยมีตัวตนมาก่อน เขาก็ไม่สามารถขับรถไปชนคนตายได้ เรื่องราวมันเชื่อมโยงกันแบบนี้นี่เอง และสิ่งนี้ก็เลยทำให้ซาเมียคิดว่ายังไงเขาก็ได้ช่วยสองชีวิตให้รอดตายมาได้ หลังจากนั้นซาเมียก็ได้ไปหารายชื่อเพื่อนเก่าๆสมัยมัธยมและมหาลัยที่มีนิสัยไม่ดี เขาจดรายชื่อเพื่อนลงในสมุด แล้วในแต่ละคืนเขาก็จะไปเล่าเรื่องราวของพวกเพื่อนเหล่านั้น จนเวลาผ่านไปตอนนี้สามีก็มีชื่อเสียงโด่งดัง มีคนติดตามเขามากขึ้น มีแฟนคลับเข้ามาขอถ่ายรูปกับเขา เขาได้กลายเป็นตลกดาวรุ่งที่มาแรงที่สุดในขณะนี้เลยทีเดียว จนกระทั่งวันหนึ่ง สามีก็ไม่มีรายชื่อเพื่อนที่จะเล่าให้คนดูฟังแล้ว เขาก็ได้ไปขอรายชื่อ คนที่ลีน่าเคยว่าความให้จนชนะคดี แต่มารู้ทีหลังว่าคนพวกนั้นเป็นคนเลว แต่ลีน่าเธอก็ไม่ยอมให้รายชื่อนะครับ เพราะว่ามันผิดจรรยาบรรณของเธอ ซาเมียก็บอกว่าสิ่งที่เขาทำอยู่นี้เนี่ย เขาทำเพื่อให้โลกมันน่าอยู่ขึ้น คนเลวๆจะได้หมดไปจากสังคม และนั่นก็เลยทำให้พวกเขาทั้งสองคนทะเลาะกันใหญ่ ซาเมียก็ได้พาไปถึงเดวิดที่ปรึกษาทางกฎหมายของเธอที่เขาเคยหึงด้วยแล้วในคืนนั้นขณะที่ซาเมียกำลังทำการแสดงอยู่ เขาก็เห็นว่าลีน่าเนี่ยหยิบมือถือมาอ่าน แล้วก็ส่งข้อความออกไป เขารู้สึกหึงขึ้นมาทันทีเพราะคิดว่าเธอกำลังแชทอยู่กับเดวิดแน่ๆ เขาก็เลยเอาเรื่องของเดวิดมาเล่าให้คนดูฟัง แล้วเสียงหัวเราะก็เริ่มดังขึ้น ทุกคนชอบใจเรื่องราวของเดวิดที่ถูกซาเมียขยี้ซะจนเละเทะ ทุกคนหัวเราะชอบใจ รวมถึงตัวของลีน่าเองก็อดขำในการแสดงของสามีเธอไม่ได้ แล้วพอหลังการแสดงจบซาเมียก็ได้แกล้งๆถามเรื่องของเดวิดกับลีน่าและมันก็เป็นไปตามแผนของซาเมียนะครับเพราะลีน่าเธอไม่เคยรู้จักเดวิดเลยแต่ว่ามันก็มีผลกระทบบางอย่างตามมาเพราะเมื่อไม่มีเดวิดคอยเป็นที่ปรึกษาแล้วลีน่าเธอก็ไม่ได้เป็นทนายที่เก่งอะไรตอนนี้เธอเป็นแค่พนักงานเสิร์ฟในร้านอาหารเท่านั้นและเธอก็กำลังรีบไปเข้ากะทำงานซาเมียก็เลยตามเธอไปที่ร้านอาหารที่เธอกำลังจะไปทำงานนะครับตอนนี้เขาเข้าใจเรื่องที่เกิดขึ้นทุกอย่างแล้วเพราะมันเชื่อมโยงมาจากการที่เดวิดไม่เคยมีตัวตนมาก่อนเขาพยายามอธิบายให้เธอฟังแต่เธอก็ไม่ฟังอะไรทั้งนั้นตอนนี้พวกเขากำลังจะเลิกกันเพราะจริงๆแล้วนอกจากเดวิดจะเป็นที่ปรึกษาทางกฎหมายให้กับลีน่าเขายังคอยเป็นกาวใจให้ทั้งคู่เวลาที่ทั้งสองคนคิดจะแยกทางกันด้วยในเมื่อไม่เคยมีเดวิดมาก่อนตอนนี้พวกเขาก็ต้องเลิกลากันไปในที่สุดแล้วมันก็มีอยู่คืนหนึ่งนะครับระหว่างที่ซาเบียกับดีดี้กำลังนั่งคุยกันอยู่ทางเจ้าของบาร์ก็ได้เข้ามาบอกว่าคืนนี้จะมีตลกคนดังมาดูโชว์ของทั้งคู่เพื่อจะหาสมาชิกใหม่อีกหนึ่งคนไปร่วมงานกับพวกเขายังไงก็ขอให้ทั้งสองคนช่วยปล่อยมุกกันเต็มที่เลยนะคืนนี้และเมื่อถึงเวลาที่ซาเบียต้องขึ้นไปแสดงเขาก็อยากจะให้ดีดี้ชนะอยู่แล้วนะครับเขาก็เลยเล่าแต่มุกเก่าๆของเขาออกไปคนดูก็เงียบกริบแต่ว่าตอนนั้นเองก็ได้มีคนดูกลุ่มหนึ่งตะโกนแซวขึ้นมาว่าซาเบียเนี่ยเล่นมุกได้ฝืดมากเขาก็เลยชวนคนดูกลุ่มนั้นพูดคุยด้วยแล้วก็ได้ชื่อและอาชีพของคนกลุ่มนั้นมาจากนั้นเขาก็ได้เล่าเรื่องราวการทำงานของคนกลุ่มนั้นให้คนดูฟังคนดูก็ชอบใจกันใหญ่หัวเราะไปกับการพูดจาถากถางของเขาแล้วพอการแสดงจบลงคนกลุ่มนั้นที่ถูกเอ่ยชื่อบนเวทีก็ได้หายไปแล้วหลังจากจบการแสดงซาเบียก็ได้เข้าไปหาดีดี้พร้อมกับบอกว่าเขายินดีที่จะให้ดีดี้ชนะเพราะดีดี้นั้นมีมุกตลกที่ดีกว่าเขายังไงก็ขอให้เธอขึ้นไปแสดงอย่างเต็มที่พอดีดี้ออกไปแล้วซาเบียก็ได้เจอกับเจซีในห้องนั้นนะครับเขาเข้าไปต่อว่าเจซีต่างๆนานาที่ทำให้ชีวิตของเขาต้องเป็นแบบนี้แม้ว่าเขาจะมีชื่อเสียงมากกว่าแต่ก่อนแต่ตอนนี้คนรอบๆตัวของเขาได้หายไปหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นลีน่าหรือว่าเดเวนหลานชายของเขาเขาไม่มีความสุขเลยกับสิ่งที่ได้มาในตอนนี้สู้ตอนที่เขาไม่มีชื่อเสียงมันจะยังดีสักกว่าเจซีก็บอกว่าเขาแค่แนะนำให้ซาเบียไปถึงจุดที่ตัวเองต้องการซาเบียก็บอกว่าเขาแค่ต้องการให้คนหัวเราะเท่านั้นไม่ได้อยากให้พวกนั้นหายตัวไปและเขาก็ไม่อยากฆ่าคนอีกต่อไปแล้วเจซีก็บอกว่าซาเบียจะฆ่าคนที่ไม่เคยมีตัวตนได้ยังไงคนพวกนั้นที่หายไปคือคนที่ไม่เคยมีตัวตนมาก่อนแล้วตอนนี้เองมันก็มีเสียงเรียกว่าจะให้ซาเบียขึ้นไปทำการแสดงอีกรอบเจซีก็บอกว่าให้ซาเบียทำอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ให้ประสบความสำเร็จในอาชีพนักพูดเรื่องตลกให้ได้อย่าเพิ่งมาถอดใจในตอนนี้อีกนิดเดียวเท่านั้นทำให้มันจบซะใช้สิ่งที่ตัวเองมีใช้มันเป็นอาวุธแล้วพอซาเบียขึ้นไปบนเวทีเขาก็ได้ขอให้คนดูปรบมือให้กับดีดี้ แล้วตัวเขาเองก็เหมือนว่าอยากจะปลดปล่อยบางอย่างที่อยู่ในใจออกมา เขาเริ่มเล่าเรื่องของคนที่เขาเคยรู้จักที่ผ่านมา คนแล้วคนเล่า จนทำให้คนดูนั้นหัวเราะชอบใจกันใหญ่ บางคนถึงกับขำจนตกเก้าอี้ไปเลย เสียงโห่ร้อง เสียงปรบมือ ดังระงมไปทั่วทั้งห้อง แต่แล้วมันก็ได้มีเสียงโห่ดังขึ้นมา แล้วเจ้าของเสียงโห่ก็คือลีน่าภรรยาของเขาที่ได้เลิกลากันไปแล้ว ลีน่าได้เอาสมุดที่มีรายชื่อเพื่อนๆของซาเบีย และคนที่เขาเกลียดมาเปิดให้ผู้ชมดู และก็บอกว่าการแสดงของซาเบียนั้นก็แค่ทำตัวให้เหนือกว่าคนอื่น คอยแต่จะพูดเยาะเย้ยถากถางคนเหล่านั้น พูดง่ายๆก็คือ การแสดงของซาเบียนั้นไม่มีอะไรมากไปกว่า การเอาเรื่องของเพื่อนๆมาแฉ และพูดให้มันเหมือนเป็นเรื่องตลกนั่นเอง แล้วลีน่าก็ได้ท้าให้ซาเบียเอาชื่อของเธอออกมาแฉบ้าง เพื่อเขาจะได้ไปถึงจุดสูงสุดในอาชีพการงานของเขา ซาเบียก็นิ่งไปพักหนึ่งนะครับ ก่อนจะเริ่มพูดว่า คืนนี้เขาจะเล่าเรื่องของคนคนหนึ่งที่เขารู้จักมานาน นิสัยไม่ค่อยดี คนที่พวกคุณคิดว่าเขาเป็นคนดี คอยช่วยเหลือโลกใบนี้ และเขาก็บอกว่าคนคนนั้นก็คือตัวเขาเอง แล้วคนดูก็เริ่มหัวเราะในสิ่งที่เขาพูด ซาเบียก็บอกว่าเขาอยากเป็นแค่คนที่ทำให้คนฟังมีเสียงหัวเราะ เขาอยากจะส่งต่อความสุขไปยังทุกคน เขาใช้ความพยายามมาตลอดทั้งชีวิตของเขา จนมาถึงจุดที่เขายืนอยู่เวลานี้ มันเกินจากสิ่งที่เขาคาดหวังเอาไว้มาก เขาอยากได้มันมาก แต่ตอนนี้เขาไม่อยากได้มันแล้ว สิ่งที่หลงเหลืออยู่ตอนนี้ก็คือ ความอ้างว้างและว้าเหวเพราะคนที่เขารักได้ทยอยหายไปจากชีวิตของเขาหมดแล้ว เหลือแต่คนที่เขาไม่รู้จักที่มาคอยยินดีกับความสำเร็จ ความมีชื่อเสียงของเขา และนี่คือชีวิตทั้งหมดของผม ซาเบียวอลสัน และหลังจากสิ้นสุดเสียงนั้น ซาเบียก็ได้หายวับไป คนดูก็ต่างพากันหัวเราะ และก็ลุกขึ้นปรบมือกันอย่างท่วมท้น ขณะเดียวกันที่ด้านหลังเวที ดีดี้กำลังเริ่มสนทนากับเจซี แล้วหนังก็จบลง สรุปนะครับ ซาเบียเขาเป็นนักเล่าเรื่องตลกที่มีมุกแป๊กอยู่เป็นประจำ จนวันหนึ่งเขาได้ไปเจอกับเจซี นั่นก็เลยทำให้เขาได้ขายวิญญาณกับปีศาจไป เพราะต่อมาเมื่อเขาขึ้นไปบนเวที ไม่ว่าเขาจะเล่าเรื่องอะไร คนดูก็จะหัวเราะชอบใจ จนเขาได้กลายเป็นตลกดาวรุ่ง แต่ว่าเรื่องที่เขานำมาเล่านั้น มันทำให้คนที่ถูกพูดถึงได้หายตัวไป จนในที่สุดคนรอบๆตัวเขาได้หายไปจนหมด รวมถึงภรรยาของเขาด้วยที่ต้องเลิกลากันไป ซึ่งมันทำให้เขาไม่มีความสุขเลย แม้ว่าตอนนี้เขาจะดังมากแล้วก็ตาม สุดท้ายเขาก็เลยได้ตัดสินใจพูดถึงตัวเอง ตัวของเขาจะได้หายไปตลอดกาลเหมือนกัน แล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดสอง คะแนน และก่อนจะจากกันไปนะครับ ผมก็อยากขอบคุณเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ที่ได้สมัครเป็นสมาชิกกับทางช่องไว้ ผมได้ทำลิงก์เอาไว้นะครับ ให้เพื่อนที่เป็นสมาชิกสามารถเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอ ก่อนที่ผมจะทำการเผยแพร่ได้นะครับ และช่วงนี้โควิดกำลังระบาดหนักนะครับ ขอให้เพื่อนๆดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อน บ๊ายบายครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้เล่าหนังเรื่องอะไรนะครับ ก็เขียนทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ